นายธันวาไกรฤกษ์อดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตสวนหลวงประเวศพรรคพลังประชารัฐปัจจุบันเป็นรองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความเป็นรูปภาพนายณัฐวุฒิใสเกื้อ ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยและระบุข้อความว่าอนาคตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ก็พาณิชย์ราศีจับเลยครับพี่จับเป็นตัวประกันประเทศกูมี ซึ่งก่อนหน้านี้นายณัฐวุฒิใสเกื้อได้โพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก ระบุว่าระหว่างรอคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเรื่องกติกาเลือกตั้งภารกิจครอบครัวเพื่อไทยยังเดินหน้าต่อไป เดือนนี้เปิดทางให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่มีเวทีปราศัยใหญ่สิงหาคมขึ้นเหนือไปเชียงใหม่หัวหน้าพรรคหัวหน้าครอบครัวนำทีมชุดใหญ่จัดเต็มทยอยเปิดนโยบายบางด้านก่อนประกาศหมัดเด็ดในช่วงเลือกตั้งหลังจากนั้นจะมีเวทีต่อเนื่องไปทุกภาคพี่น้องภาคกลางภาคใต้ตะวันออกเตรียมตัวพบกันในโปรแกรมถัดไป งานภาคสนามสร้างเครือข่ายขยายแนวร่วมขณะนี้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องทั้งกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งแกนนำเช่นก่อแก้วพิกุลทองวิภูแถลงพัฒนภูมิไทย ชินวัตรหาบุญพาดอัธชัยอนันทเมฆวรชัยเหมะพิพัฒน์ชัยไพบูลย์พายัพมั่นเกตสำเริงประจำเรือจะสับเปลี่ยนกันพบปะพี่น้องในพื้นที่โดยวีรการมุกสิกพงศ์ธิดาถาวรเศรษฐ์นายแพทย์เหวงโตจิราการจะร่วมประเมินสถานการณ์ให้ข้อคิดเห็นในส่วนกลาง ในส่วนคนรุ่นใหม่ภาคประชาสังคมผู้บริหารธุรกิจกลุ่มอาชีพและอื่นๆมีทีมงานสร้างช่องทางสื่อสารพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรับฟังข้อเสนอแนะโดยหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยจะร่วมวงสนทนากลุ่มย่อยในบางโอกาสเราเชื่อมั่นหลักการประชาธิปไตยไม่กลัวกติกาฉ้อฉลดำรงเป้าหมายแลนด์สไลด์ระหว่างประชาชนที่สิ้นหวังมาแปดปีกับประยุทธ์ที่แก้ปัญหาไม่ได้คิดแต่จะรักษาอำนาจให้รู้กันไปว่าไผเป็นไผ สิบกรกฎาคมขวัญชัยไพพนาจัดงานครบรอบเจ็ดสิบปีผมกับก่อแก้วพิกุลทองไปร่วมงานพบพี่น้องที่อุดรธานีจากนั้นเดินสายภาคเหนือเตรียมความพร้อมสำหรับเวทีใหญ่ ศึกนี้อยู่ที่ใจและเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน